I believe I can fly.
วันที่ 22 นะครับ วันเสาร์ วันนี้ ก็มาที่วัดหนองปือ หลวงปู่นิ่มนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ วันนี้เรามาเจิมรถกันเพิ่มความสิริมงคลให้แก่รถนะครับผม มาคุณตามาให้พรด้วยครับ แล้วก็คุณปู่ ก็แม่หนิงนะคะ แม่หนิงคนสวยนะคะมารับบุญด้วยกันนะครับ แล้วก็มีคุณยายด้วย คุณยายด้วยนะคะ ชมพูไปเลยค่ะรับพรก่อนนะคะ รับพรก่อนสาธุก่อนครับภูสาธุก่อน ชมพูสาธุก่อน สาธุค่ะ ขันน้ำมนต์ครับพ่อ เดี๋ยวเราจะมารับ พร นะครับขันน้ำมนต์ให้หลวงพ่อนะครับ
ฮัลโหล
ค่ะ ชมพูคะ วันนี้ชมพูสาธุก่อนนะคะสาธุสวยๆก่อนเลยสาธุก่อนสาธุรวยๆเฮงๆนะคะ เอ็กเพนเดอร์หรือ หนูชมพิ้งวันนี้มากับคุณพ่อสอทอนะคะ คุณพ่อครับ หลวงปู่อายุ100 ปีเหรอครับ
อายุ90 กว่า
90 กว่าแล้วครับผม
เขาฟ้องไปเขาฟ้องไป
ครับเดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนครับ
อ๋อ
รับน้ำมนต์นะครับผม รับพร
ไปหลวงพ่อรวยนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปวัดหลวงพ่อรวยกัน
สาธุรวยๆเฮงๆนะครับผม
ไปเที่ยว อ่ะขึ้นบนขึ้นบนเลยของแท้เหมือน
สวัสดีครับวันนี้ เรามาขอพรจากหลวงพ่อ
ของแท้เหมือน
หลวงปู่นิ่มนะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ วันนี้พระคุณพ่อพระคุณแม่
เอาแผ่นทองให้ผมนะครับผม
มาอยู่กับคุณตาและก็คุณยาย แม่หนิง ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ เป็นสิริมงคล รวยๆเฮงๆนะครับผม
มันเป็นอันนั้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะ ทำ เพิ่มสิริมงคลนะครับให้แก่รถ
แต่แม่น
ชมพิ้งค์นะครับ
ข้างล่างปกติมัน ปกติมัน
เราไปความสุขด้วยกันนะครับ อันนี้ที่วัดหนองปือนะครับ หลวงปู่อายุ100 กว่าปีนะครับผม หรือเรียกว่าหลวงปู่นิ่มนะครับ กราบสักการะ
เอาแดงๆนะ
มากันทุกคนมาเลยกับผมทีเดียวเลย
ผมลงก่อนจ้า
สาธุสาธุ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
ขณะนี้หลวงพ่อ นิ่มท่าน
พ่อเป็นทหารตบหัวหน่อยเป็นทหารตบหัวหน่อย
พรมน้ำมนต์นะคะ ให้รวยรวยรวยเฮงเฮงลูกเจริญเจริญออกรถใหม่ๆ
หอ ตามมาเร็ว
ให้ลูกค้าขายดีๆนะหลวงพ่อ
ครับผมรวยๆเฮงๆนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูช่องชมพูชมพิ้งค์นะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมสาธุร่ำรวยร่ำรวยไปกับครอบครัวชมพูชมพิ้งค์นะครับ ผม กราบสักการะหลวงปู่นิ่มนะครับ ผมอายุเกือบ100 ปีนะครับ ผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณที่กด sub กด subscribe นะครับ
จับนะคะอย่าจับ
ไปครับ ตามหลวงปู่ไปเลยครับ
ใส่ซองลูกใส่ซองใส่ซองกับพ่อ
ไปค่ะ ไปค่ะชมพูชมพูเลยเลยค่ะไปส่งหลวงปู่แล้ว รับพรจากหลวงปู่กัน ก็ เพิ่มความ